สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทรายจะมาสอนเพื่อนๆเก็บของฟรีล็อตสุดท้ายสำหรับเทศกาลฮาโลวีนในเกม Fortnite ประจำปี 2021 นี้นะคะ ของฟรีเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ชิ้น อันแรกก็จะเป็น back bling นะคะ เป็นกระเป๋า Slurpee สมอง อันที่ 2 ก็จะเป็นแบนเนอร์นะคะ และอันที่ 3 จะเป็นสเปรย์ ทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วิธีการดู Quest Horde Rush นะคะ กดที่ View Quest หรือกดตัว M พอเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมี Event Horde Rush อยู่ และมันมีเวลานับถอยหลังด้วยนะคะ เพื่อนๆจะต้องทำให้เสร็จก่อนหมดเวลา อันแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้แบนเนอร์ก็จะต้องทำ Quest ของ Horde Rush 20 อัน อันที่ 2 ถ้าอยากได้สเปรย์ก็จะต้องทำแต้มในการเล่นทีมให้ได้เกิน 400,000 และอันสุดท้าย ถ้าอยากได้เป็นกระเป๋าจะต้องทำแต้มรวมทั้งหมดให้ได้เกิน 2 ล้านแต้ม Quest ย่อยของ Horde Rush เนี่ยมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ มันจะขึ้นมาให้เราทำได้แค่ทีละ 3 ข้อ ข้อ 1-5 ก็ตามนี้นะคะ จะมีฆ่ามอน ยิงหัวมอน แล้วก็ฆ่ามอนที่มันเป็นพิษหรือว่าเป็นระเบิด แล้วก็เก็บตัวคูณแต้ม หรือว่าฆ่ามอนที่ยิงระยะไกล ข้อที่ 6-10 ก็จะมีทำลายจุดเกิดมอน เก็บ combo ฆ่า เปิดกล่องทอง ใช้ pickaxe ทุบจุดเกิดมอน แล้วก็สร้างความเสียหายต่อมอนเนี่ย 100,000 หน่วย Quest ของ Horde Rush ทุกอันสามารถทำกับเพื่อนในปาร์ตี้ได้ช่วยกันทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทรายแนะนำเป็นอย่างแรกก็คือเพื่อนๆควรจะไปหาทีมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสุ่มไปเนี่ย คนที่เขาสุ่มมาเจอกับเพื่อนๆจะไม่สามารถช่วยเก็บ quest ได้ จะต้องเป็นคนที่อยู่ในตี้แบบที่เป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นตี้แบบเราไปเล่นกับเพื่อน ถ้าไปเจอคนนอก quest จะไม่สามารถช่วยกันทำได้นะคะ ย้ำอีกทีว่าเราควรจะหาปาร์ตี้ที่แบบเป็นเพื่อนเราในเกม เราสามารถเข้า Horde Rush ได้จากการเปลี่ยนโหมดนะคะ ที่หน้า Discover นี้ Horde Rush จะอยู่แถวบนๆเลย ถ้าอยากจะให้มันหาง่ายๆกดหัวใจนะคะ เพื่อที่มันจะได้ไปอยู่ใน My Library กดคลิกที่ Horde Rush แล้วก็กด Play ไปเลย ถ้าไปคนเดียวนะคะ ก็จะต้องกดเป็นฟิลนะ ไม่งั้นไม่เจอคนอื่น แต่แนะนำว่าให้หาตี้ที่แบบเป็นเพื่อนที่อยู่ในรายชื่อเพื่อนของเรานะคะ เพื่อที่มันจะได้ช่วยกันทำ quest ได้ การไปคนเดียวเนี่ยมันน่าเสียดายตรงที่ quest บางอันแทนที่มันจะเสร็จในตาเดียวกันใช่ไหมคะ เพื่อนๆไปทำคนเดียวเนี่ยก็คือจะต้องเล่นเป็นแบบ 10 ตาเลยนะ อย่างเช่น quest เปิดกล่องนี่ก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าเปิดทีแบบ 50 กล่องอย่างเงี้ย มันจะเล่นได้สูงสุด 4 คนนะคะ เมื่อเราเปิดแท็บ quest เนี่ย มันจะแสดง quest มา 3 อัน เพราะอะไร เพราะว่ามันจะมีแต่ quest เรานะคะ คนอื่นที่เราเห็นแบบไปสุ่มเนี่ย จะไม่นับ quest ในปาร์ตี้ให้ จึงไม่สามารถช่วยกันได้ ทรายขอวาร์ปมาตอนที่ทรายสามารถหาปาร์ตี้ที่เป็นเพื่อนกันในเกมได้ดีกว่านะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูทรายโซโล่ ก็เดี๋ยวจะมาบอกทีละอย่างเลยนะคะว่าเพื่อนๆต้องทำอะไรบ้าง พอเราโดดมาจาก Battle Bus แล้วเนี่ยเราจะต้องทำการรีบฟาร์มของนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องสู้กับซอมบี้แล้ว มันขึ้นรางวัลแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีการนับถอยหลัง นับถอยหลังอันนี้คืออะไร ก็คือการที่เราจะต้องเริ่มยิงกับมอน สิ่งที่ต้องโฟกัสในการฟาร์มนะคะ ก็คือ 1 อาวุธ 2 กระสุน 3 ไอเทม อย่างเช่นระเบิด ส่วนพวกบิลเนี่ยไม่ต้องไปฟาร์มมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้มาก ของในโหมดนี้ควรจะแบ่งปันกันนะคะ เพราะว่าการที่เราจะชนะได้เนี่ยเราก็จะต้องร่วมมือกัน ถ้าเกิดว่าใครคนใดคนหนึ่งไม่มีของก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการต่อสู้เนี่ยมันลดลง เพื่อนๆดูทางด้านขวานะคะ ที่มันมีกรอบสี่เหลี่ยมสีม่วงๆค่ะ อันนี้เรียกว่า Team Multiplier หรือว่าตัวคูณ ตัวคูณนี้นะคะเป็นสิ่งสำคัญในการที่เพื่อนๆจะได้แต้มที่สูงๆแบบ 400,000 ขึ้นไปอะค่ะ ตัวคูณนี้จะเก็บได้ก็ต่อเมื่อเราเริ่มการต่อสู้กับซอมบี้แล้ว ยิ่งเรามีตัวคูณมากเท่าไหร่ แต้มของเราก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้น ตัวคูณมันจะปรากฏขึ้นมาให้เห็นใน map ด้วย มันจะมี location บอกนะคะ ตอนที่เล่นก็จะต้องคอยสังเกตด้วยว่ามีตัวคูณขึ้นมาหรือยัง ถ้ามีเนี่ยก็อาจจะให้ 2 คนรีบไปเก็บให้หมดก่อน เก็บตัวคูณนะคะ อีก 2 คนที่เหลือก็ยิงผีไป พอเก็บหมดแล้วก็มาช่วยกันยิงต่อ บางตานะคะ เล่นจบฆ่าบอสได้จริง แต่ว่าแต้มรวมของทีมเนี่ยไม่ถึง 400,000 เพราะว่าไม่ได้เก็บตัวคูณค่ะ และการเก็บตัวคูณนี้เป็นหนึ่งใน quest ด้วย เพราะฉะนั้นมันจึงจำเป็นต้องเก็บนะคะ อันนี้เป็น footage จากแมตช์อื่นนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีการใช้เคียวได้ด้วย ถ้าใครมีเคียวเจอเคียวเนี่ยก็น่าเล่นนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้กระสุนเลย แล้วก็โจมตีระยะประชิดได้ดีมากๆ อันนี้เป็นภาพของ quest ของเพื่อนในปาร์ตี้จะเห็นว่ามันมีเยอะมากๆ ดังนั้นการทำ quest แบบ 20 อันเนี่ย ถ้าไปเป็นตี้แป๊บเดียวค่ะ นี่นะคะ มีการอัปเกรดด้วย เวลาที่เราฆ่ามอนได้เนี่ยเราก็จะได้เกราะ ดังนั้นการโจมตีแบบระยะประชิดแทบจะเป็นอมตะเลยค่ะ ถ้าเล่นดีๆนะ เกมเริ่มแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่นอกวงเนี่ย มันก็จะเสียเลือดด้วยต้องระวังนะคะ ทีนี้พอเกมเริ่มแล้วทำอะไร เพื่อนๆก็รีบฆ่ามอนก่อนเลยเพื่อที่จะเก็บแต้ม ยิ่งฆ่าได้มาก ยิ่งคูณได้มากนะคะ มันก็จะยิ่งได้แต้มเยอะ ซอมบี้ในช่วงแรกจะยังไม่มีตัวที่แบบว่าหวือหวามากก็จะเป็นระเบิดบ้างปาไกลบ้างแล้วก็ตัวที่ตีระยะประชิด เพื่อนๆเห็นเสาม่วงๆด้านบนไหมคะ ที่มันเป็นเหมือนผลึกที่เป็นผลึกลูกบาศก์อะค่ะแบบเดียวกันน่ะ อันนี้แหละคือเสาที่เป็นจุดเกิดของมอน เราทำลายเสานี้เราจะได้เป็นกล่องฟ้าด้วยกล่องฟ้านี้จะประกอบไปด้วยกระสุนอาวุธแล้วก็ของไอเทมอื่นๆนะคะ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าทุบเนี่ยทุบแบบไม่ได้เล็งนะคะ ก็จะได้แค่ damage 75 แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุบด้วยแล้วก็ตีไปที่จุดอ่อนของมันด้วยนะคะ จะได้ damage ถึง 150 ตอนนี้นะคะ มีตัวคูณขึ้นมาใน map แล้ว เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเป็นเสาแบบแสงม่วงๆค่ะ ที่เป็นแสงม่วงๆสูงขึ้นมาจากพื้นดินเนี่ยแหละค่ะ เราจะต้องรีบเข้าไปเก็บนะคะ โอเค ทรายก็วิ่งฝ่ามอนมาเลยค่ะ แต่ว่าต้องระวังช่วงที่เก็บนะคะ มันใช้เวลานิดนึง ถ้าเลือดเหลือน้อยแล้วโดนรุมตีเนี่ยอาจจะตายได้นะคะ ตอนนี้ตัวคูณของทีมทรายมีทั้งหมด 2 อันแล้ว ทรายก็บอกเพื่อนๆในเกมนะว่ายิงกันไปก่อน เดี๋ยวทรายจะไปเก็บอันที่อยู่ไกลๆเอง ก็ต้องแวนนิดนึงนะคะในการที่จะมาเก็บตัวคูณ โอเค เก็บผลึกได้เลยกด interact ค้างไว้นะคะ เสาที่เป็นจุดเกิดของมอนเนี่ย ไม่ว่าจะทำลายเท่าไหร่มันก็จะไม่หมดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะต้องทำลายบ้างยิงมอนบ้างนะคะ ทรายเข้าใจว่ามันไม่หมดไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำลายเท่าที่สมควรนะคะ แล้วก็ที่เหลือยิงผีเอาแต้มดีกว่า เวลาของแต่ละรอบก็จะทำการนับถอยหลังไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด ถ้าสมมุติว่าเราตายใช่ไหมคะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ตายเนี่ยเกมจะยังไม่จบจนกว่าคนสุดท้ายจะตายหรือเราจะฆ่าบอสได้ ถ้าเพื่อนๆตายก่อนนะคะ ก็จะต้องทำการรอจนกว่าจะจบเวฟถึงจะได้เกิดใหม่ค่ะ สำหรับไอเทมที่ทรายอยากจะให้เก็บนะคะ ช่วงแรกเนี่ยก็จะได้เป็น SMG แล้วก็ลูกซองและระเบิดนะคะ สิ่งที่ทรายอยากให้ใช้ช่วง wave แรกก็คือลูกซองค่ะ เพราะว่าหลังๆเนี่ยลูกซองทรายคิดว่ามันประสิทธิภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ทรายอยากจะให้ save กระสุนเพื่อที่จะไปไว้ใช้ช่วงยิงบอสนะคะ การฆ่ามอนช่วงแรกๆสามารถใช้ลูกซองผสมกับระเบิดได้ เวลาเราฆ่ามอนได้แล้วเนี่ย มันก็จะ drop พวกกระสุนด้วย save พวกกระสุน SMG กับปืนกลไว้ใช้ตอนหลังๆจะดีกว่า เราใช้ระเบิดผสมกับลูกซองได้ ระเบิดสามารถทำลายมอนเป็นกลุ่มได้เลย แล้วก็ไอเทมพวกเกราะเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก็บนะคะ เพราะว่ามันมีให้เก็บเรื่อยๆตามทาง หรือ ตอนที่เพื่อนๆเริ่ม wave ใหม่ไม่ว่าก่อนหน้านั้นเลือดหรือเกราะของเราจะเหลือเท่าไหร่นะคะ มันก็จะกลับมาเต็ม ถ้ามีระเบิดอย่างเช่นระเบิดฟักทองแบบนี้นะคะ ก็เอามาใช้ได้ แต่ต้องระวังเรื่องการยิงอัดตัวเองด้วย มันมี damage ด้วยนะคะ พยายามสื่อสารกันในเกมว่าใครต้องการกระสุนอะไร ใครขาดอะไร เพราะว่าอันนี้เราจะชนะด้วยการไปเป็นทีม ไม่ใช่การเล่นคนเดียวนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้ทรายใช้แค่เป็นปืนกลอย่างเดียว แล้วก็เป็นปืนฟักทอง แล้วก็ระเบิด 2 เวฟแรกเนี่ยทรายคิดว่ามันโอเคในการใช้แบบนี้ทรายอยากจะประหยัดกระสุน เป็นกระสุน SMG อะค่ะ กระสุนเล็กเพื่อที่จะเอาไปใช้กับ Gatling ที่มันแบบยิงรัวๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆพยายามเก็บไอ้เศษลูกบาศก์นี้ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาไว้คราฟอาวุธเพิ่ม damage ให้กับมัน พวก Gatling เนี่ย ถ้าเกิดว่าตอนที่เราเก็บได้ช่วงแรกมันจะเป็นสีเทา เพื่อนๆก็คอยฆ่ามอน แล้วก็เก็บเศษลูกบาศก์ไปทำการอัปเกรดมาจนกว่าจะเป็นสีทองนะคะ เพื่อที่มันจะได้ยิงแบบแรงๆ ช่วงชุลมุนนี้นะคะ เวลาที่มอนมันมากองกันเยอะๆเนี่ย สามารถใช้ปืนฟักทองยิงอัดได้ แต่ก็ต้องระวังจะโดน damage ตัวเอง หรือโดนจนตายแบบนี้เลยค่ะ ตายแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากให้กำลังใจเพื่อนแล้วก็รอเกิด อันนี้จะเป็นหน้าตาของ Gatling นะคะ อันนี้ที่ทรายบอกว่าสามารถเอามาอัปเกรดได้ ตอนหลังถ้าเกิดว่าสู้ไม่ไหวเนี่ยก็สามารถที่จะบิ้วหนีได้นะคะ พยายามบิ้วหนีไปจนกว่าจะหมดเวลาสลับกับยิงบ้างก็ได้ ใน wave ที่ 3 จะมี mini boss ด้วย มันคือ Cube Assassin ถ้าเกิดว่ามันกางโล่เนี่ยเราไม่สามารถยิงจากด้านหน้าได้ แต่ว่าเราสามารถอ้อมไปยิงข้างหลังได้ และมันก็จะไม่สามารถโจมตีเราได้ เพราะฉะนั้นก็ใช้เทคนิคนี้นะคะ พยายามอย่าไปยิงจากข้างหน้า เพราะว่ามันไม่โดน damage เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องคอยเก็บตัวคูณด้วย ทางด้านขวานะคะ ตอนนี้ของทีมไซเนี่ยมีตัวคูณทั้งหมด 5 อันแล้วก็เก็บอันนี้เพิ่มอีกอันนึงเป็นอันที่ 6 และตอนนี้เพื่อนๆของไซก็พยายามยิงบอสกันอยู่นะคะ นี่นะคะ มันจะมีแถบเลือดแบบนี้เลยค่ะ ยิงไม่ยากค่ะ ตัวนี้เข้าจากด้านหลังสบายๆเลย เรียบร้อยค่ะ เวลามันตายก็ drop ของดีเหมือนกัน หลังจาก wave ของ mini boss ไปนะคะ ก็จะมีผีที่เป็นสีทองด้วยตอนนี้จะมีแถบเลือด พยายามอย่าเข้าไปยิงมันใกล้ๆนะคะ ยิงจากไกลๆจะดีที่สุดค่ะ และต่อไปก็จะเป็น wave ของบอสแล้ว หลักการสู้บอสนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก อย่าบวกตรงๆ พยายามบวกจากที่สูงและยิงไปที่หัวใจของมัน ก่อนเริ่มนะคะ ก็ให้คุยกันในทีมว่าใครจะทำหน้าที่อะไร เพราะว่ามันจะมีคนหนึ่งเนี่ยที่โดนบอสเล็งนะคะ คนนั้นก็ต้องคอยหนี ที่เหลือก็คอยช่วยกัน แล้วก็แบ่งกระสุนแบ่งอะไรกันให้เรียบร้อย พยายามอย่าไปยิงข้างล่าง เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ข้างล่างเนี่ย มอนตัวเล็กๆที่เป็นเหมือนลูกน้องนะคะ มันก็จะมาไล่ตีเราได้ เสียเวลายิงไอ้พวกนี้ค่ะ Wave ที่สู้บอสเนี่ยสามารถที่จะเก็บตัวคูณได้มันจะมีขึ้นมาด้วยนะคะ ต้องคอยดูดีๆนะเลือดขึ้นแบบนี้แปลว่าบอสมาแล้วค่ะ โอเคหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แขนขายาวๆ ยิงไปตรงหัวใจมันจะได้ damage เป็น headshot ด้วย ตัวที่ทรายเกลียดที่สุดก็คือตัวที่มันปาเราแล้วก็เราจะติดเป็นน้ำแข็งนะคะ อันนี้คือทำทรายตายไปหลายครั้งมากๆ เพราะว่ามันลื่นออกไปนอกวงเลย พยายามอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างล่างเนี่ย ก็จะมีโอกาสโดนยำตีนได้ คนที่ไม่โดนแรงแบบทรายก็คอยยิงแบบนี้นะคะ สามารถยิงเข้าจากข้างหลังก็ได้นะคะ แต่ว่าขอให้โดนช่วงที่เป็นหัวใจของมัน การเอา RPG ยิงบอสไม่ค่อยฉลาดนะคะ ใช้เป็นปืนกลหรือว่าเป็นแกตลิงก็ได้ค่ะ ตัวคูณยังปรากฏขึ้นให้เห็นในช่วงนี้ด้วย สามารถวิ่งไปเก็บได้อาจจะหนี1คนช่วยยิงบอส2คนและคนหนึ่งก็วิ่งไปเก็บอย่างที่ทรายกำลังทำนะคะ ตอนนี้ทรายมีคูณอยู่ 9 อันแล้ว เก็บให้ได้เยอะที่สุดเพื่อที่เราจะได้แต้มคูณตอนจบเกมเนี่ยเกิน 400,000 เลือดมันไม่ถือว่าเยอะนะคะ ช่วงที่เรายิงรัวๆตรงแบบหัวใจมันอะจะเห็นได้เลยว่าเลือดนะคะ มันจะลดไปไวมากๆ อย่างนี้นะคะ อยู่ข้างล่างก็จะมีตัวคอยมากวนต้องระวังนิดนึง เมื่อบอสทำท่าทุบพื้นนะคะ ต้องคอยบิวให้ดีๆ เพราะไม่อย่างนั้นจะกระเด็นไปนอกวงแล้วก็ตายได้ ตาเดียวไม่สามารถที่จะเก็บได้สูงสุดถึง 2 ล้านนะคะ ไม่มีทางเลย ยกเว้นว่าจะใช้บั๊กหรือว่าอะไรแบบนี้ ซึ่งทรายก็ไม่รู้ว่ามันทำยังไง การเล่นปกติเนี่ยได้สูงสุดก็สักประมาณ 6-7 แสนก็น่าจะเต็มที่แล้วนะคะ ก็ต้องเล่นเยอะนิดหน่อยนะคะ เยอะนิดหน่อย ใกล้ตายแล้วบอสเหลืออีกนิดเดียว นี่เรียบร้อยนะคะ ถ้าฆ่าบอสได้ก็จะได้แต้มอีกเยอะเลย จบเกมก็จะมีการคำนวณแต้มมาลุ้นกันนะคะว่าได้เท่าไหร่ เห็นไหมคะ total 688,000 อันนี้ก็แปลว่าทุกคนในตี้นี้ก็จะได้ไอ้สเปรย์ที่ต้องทำแต้มไม่ถึง 400,000 สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในการเล่นแล้วก็ได้เจอทีมที่ดี เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ